อ่าสวัสดีครับบอเมไอหลังจากที่มากราบไหว้เจ้าปู่แล้วกลับไปนี่ได้ฝันแหน่บ่ครับ
เอ๊หลังหลังจากที่ว่ากลับไปหลายๆมื้อนะครับก็ยังบ่ทันฝันครับ
ครับ
กลับมาฝันมื้อวานนี่แหละครับ ฝันมื้อวานนี่พอฝันมื้อวานเสร็จปุ๊บแม่นบ่ครับ ผมก็เลยเอ่อโทรหากบหน้า ก็ อยากคิดถึงปู่นำครับเพราะว่าฝันเห็นเพิ่นนะก็เลย โทรหากบหน้าแล้วก็ชวนกบหน้ามามื้อนี้เพื่อที่จะมาเว้าความฝันให้ทุกๆคนได้ฟังครับผม
ครับผมอ่าโอเคครับทุกคนก็จะได้ฟังความฝันจาก บอเมนะครับเนาะเสร็จหูของกันเลยครับอ่าจะได้ก็เล่าความฝันสู่ทุกคนฟังหนะครับผมว่าเป็นจังไดครับผม
ครับ อ่ามื้อวานคืนวานเนี่ยเนาะครับ หลังจากที่ผม อ่าเข้านอนเนาะครับ แล้วก็ดึกๆมาเนี่ยแหละครับก็ฝันอีกครับ แต่ฝันรอบนี้ก็คล้ายๆครั้งที่แล้วล่ะครับ คือ มีพญางูใหญ่มาหา มาสองตัวเลยครับ มาสองตัวแล้วก็ รอบนี้มาแล้วก็ มาอยู่ตรงอ่า อ่า ผมผมผมนอนอยู่บนเตียงเนาะแล้วก็เพิ่นก็เลื่อยเข้ามาตรงประตูแล้วก็อยู่ตรงประตูเลยครับ ตัวใหญ่สองตัวครับแค่นี้ ตัวสีเขียวนะครับจังซี่ล่ะครับ ผมก็คิดว่าเป็นเจ้าปู่แน่ๆล่ะครับ ผมก็ ผมก็ตื่นขึ้นมาเห็นเพิ่นเนาะคือในความฝันนะครับ เห็นเพิ่นปุ๊บแต่เที่ยนี้เพิ่น คือหันหลังให้เด้ครับไอ้นี่บ่แม่นหันหน้ามาทางผมเด้ครับ เป็นหันหลังครับ หันหลังสองตัวแต่แค่แค่นี้บ่ได้ขดหากันครับ หันหลังเป็นสองตัวแล้วก็ อ่าคือเพิ่นเพิ่นคำรามนะครับคำรามแล้วก็เพิ่นก็เลื่อยออกไป ครับเลื่อยออกไปมีแค่นี้ครับแค่นี้แต่เห็นเพิ่น แล้วผมก็สะดุ้งตื่นพอดีครับ ผมก็เลยมาเว้าให้เมียฟังว่าเอ๊ะหรือว่าเพิ่นสิมาบอกโชคบอกลาภอีกบ่หรือว่า หรือว่าเลขสิออกงวดที่แล้วคือเก่าบ่ครับ ผมก็ผมก็บ่รู้นะครับก็เลยมาเว้าความฝันให้เมียฟังตอนตื่นขึ้นมา แล้วก็มาเว้าให้แม่ยายฟังครับ หลังจากนั้นแม่ยายก็บอกว่า เอ๊ะมันสิเป็นไปได้บ่มันสิออกตัวเก่าน่ะ แต่คราวที่แล้วที่ผมถูกหวยผมให้หลานสาวผมน่ะกด กดกดเครื่องคิดเลขให้เบิ่งว่า ว่าไอ้เป็นเลขหยังนะครับหลานสาวก็กดให้ถูกผมก็ถูกเลข รอบนี้แม่ยายเลยแนะนำว่าลองให้หลานสาวคนนี้ กดเลขให้โชคให้ลาภอีกเที่ยหนึ่งแด่ติล่ะครับ เพิ่นอาจสิแบบ ให้โชคอีกก็ได้เออผมก็เลยให้หลานสาวลองลองกดเครื่องคิดเลขให้เบิ่งนะครับ อีกเที่ยหนึ่งแค่นี้เพิ่นกด เลข สองสาม ครับ สองสามสามสองนี่แหละครับ
อืม
ครับหลานสาวก็กดให้
กดตัวเดียวเลยบ่ครับ
กดตัวเดียวเลยครับ
อ๋อ
แค่นี้ หรือว่ามันมันมันดวงมันสิ
อืม
มา จั่งซี้เนาะ
ก็หลายๆคนนะครับเนาะถ้าฝันเห็น
ครับ
งูใหญ่เห็นพญานาค ก็ส่วนมากก็สิได้โชคนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะย่าแม่ก็บอกว่าถ้าฝันเห็นงูใหญ่อะสิมีโชคเลาว่า
แต่ว่า อืม
แต่ก็บ่รู้ว่าเลขมันสิมาตัวใดเราก็แปลบ่เป็นแต่ว่าฝันความฝันมันน่ะคือเก่า
แม่น ความความความฝันคือเก่าแต่แค่นี้พญางูใหญ่น่ะเพิ่นหันหลังให้ ครับ ก็ลองลองไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเพราะว่าหลานผมเขาก็งวดที่แล้วก็กดให้ถูกงวดนี้ก็ อาจสิถูกก็ได้
งวดที่แล้วเพิ่นกดกดเลขหยังครับ
ก็ กด กดสองเก้าครับ
งวด
ที่ผม ที่ผมอ่าถูกเลขลอตเตอรี่แล้วผมก็เอามา
อ๋อ
มาให้เบิ่งนะครับ
แต่ว่างวดนี้คือ ล่าสุดที่ฝันมาแล้วก็ให้หลานกดนี่เลขหยังนะครับ
สามสอง กดเลข สองสาม
โอเคครับสองสามเนาะครับเนาะเพื่อทุกคนมามาได้โชคนำแต่ก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกหยังเนาะครับเนาะ
สองสาม ครับครับ ครับ ครับ แม่นแม่น
ค่ะพอฝันแบบนี้
อืม
ก็ลองลองเสี่ยง
แล้ว แล้วหลาน
พิจารณาเบิ่งครับ
แล้วหลานที่ว่าเพิ่นชูนิ้วให้เบิ่งนี่
ค่ะแล้วก็กดหลังจากกดให้แล้วก็เลยถามใหม่ว่า
มื้อมื้อ มื้อเช้านี่ก็เลยลองถามใหม่ตอนที่หลานสาวอยู่คนเดียวนะครับ
ค่ะ
เลยถามว่า หลานสาวผม ก็บ่ต้องบอกชื่อเนาะ
ครับ
ครับ ผมก็ถามอีกว่าหวยงวดนี้สิออกหยังผมผมถามเล่นนะครับ เพิ่นก็บ่ปากบ่ตอบเดะนี่แต่ยกชูนิ้วชูนิ้วจั่งซี้มือขวา เอ่อ มือมือมือซ้ายชูจั่งซี้ ครับ
พร้อมกันบ่หรือว่า
บ่คนละเที่ย
บ่ คนละเที่ยแค่นี้ จั่งซี้ ครับผมก็พยักหน้ากับเมียว่าอ๋อมันเป็นจั่งซี้นี่เอง
อืม มันก็ก็ก็ยังงงว่าเอ๊ะมันคือไปตรงกับเลขที่เขากด
ครับ เออ ครับแม่น
อืม
ทั้งๆที่เขาสามขวบเขาก็บ่รู้จักตัวเลขเดะ
ครับ แล้วก็แล้วก็มื้อนั้นมื้อนั้นที่ที่มาทำบุญที่วัดนี่แม่นบ่ครับวันเกิดเขาที่ว่าผมลงคลิปไปคราวที่แล้วน่ะ อ่าอาจารย์เพิ่นก็มา มาไหว้หลวงพ่ออาจารย์เพิ่นมาจากทางอื่นนะครับวันเกิดเพิ่นก็เอาเงินให้หลานสาวผมน่ะร้อยหนึ่งเนาะแล้วเพิ่นก็ถามว่า หวยสิออกหยังเพิ่นก็ก็ก็กดตัวนี้ล่ะครับ
ให้ให้คนนั้นคือกัน
ให้ให้อาจารย์ไป
กดตัวเดิมเลย
กดตัวเดิมเลย
ใช่
โอ้
ครับ
บ่แม่นสิมาตัวนี้อีหลีบ่
ค่ะ
ครับ
<laughs>
ควร
ผมผมก็เลยเอ้ามันคือมาตรงกันจั่งจั่งซี้
อืม
แต่งวดแต่แต่ตอนที่มาได้เอาลอตเตอรี่ไว้ให้เขาซื้อไว้
ไม่
เออให้เบิ่ง ซื้ออันนี้อันนี้ซื้อไว้ตั้งแต่ที่ว่ากดให้อาจารย์เด้แล้วมาฝันมาฝัน
อ๋อ
มื้อวานเนี่ยครับ ฝันเห็นงูใหญ่แล้วหลานสาวกดกดตัวเลขอีกกับตัวนี้ ผมก็เลยมันคือแบบ มันคือคล้องจองกันแท้นะ
อ๋อ
นี่ครับผมก็เลยซื้อเสี่ยงไว้เลยครับ นี่
ร้านกดให้
ครับ นี่ที่ร้านกดให้ กดให้ตั้งแต่ไอ้มื้อมาทำบุญวันเกิดของหลานสาวนะครับ
จ้ะ
ครับ
อืม
ครับซื้องวดนี้ซื้อไว้สองใบ
อืม
แล้วก็ก็ก็เลยมาฝันมื้อวานก็เลยมามาเว้าสู่ สู่ทุกคนฟังนะครับ
บอกให้ฟังหนะครับ ตรงกันกับไอ้ที่กบหน้าขอบ่
ต้องกัน เออแล้วก็แล้วก็ก้มหน้าขอ
อู้
มื้อนั้นเรามานำเขาเนาะ
อืม
ครับแม่นมือมือครั้งครั้งแรกที่ว่าพากบหน้ามาที่เลขออกงวดสองเก้านะครับ
เขาก็ขอเลข
อ่ามาทำบุญมาไหว้ปู่เสร็จแม่นบ่ครับก็เลยพากบหน้าไปไหว้ศาล <coughs> หลวงปู่สวงครับ แล้วทีนี้กบหน้าบ่ได้ทันออกคลิปเด้ครับ
ออกไปแล้ว
กบหน้า กบหน้าก็จุดธูปไว้เนาะ
ออกแล้ว
อืม
เออตอนนั้นยังไม่ได้จบ
จุดธูปไว้แล้วก็บ่ได้ถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งเนาะเออ
อืม
ก็เลขตัวตัวนั้นคือสองสองสามเนาะก็ตรงกับที่หลานสาวผมบอกอีก
อืม
ครับ เนี่ยครับ มันตรงกันเบิดเลย
อ๋อ
ครับ
กดคิงลุกอีกแล้ว
แม่นผมยังแปลกเลยครับ
ก็คือมันเป็นคือเป็นเลขนั่นเนาะ
กับกับกับพิจารณาเบิ่งครับผมพี่น้อง
อืม ไอ้
ครับ
แล้วเว้าให้ทุกคนฟังหนะครับมื้อที่ตาเฮาถ่ายเห็นเห็นหน้าปู่นะครับ
เออ
ว่ามื้อนั้นเห็นเห็นบ่
เห็น
มื้อนั้นมื้อนั้นนะครับ
อืม
มื้อนั้นที่คนหนาวลุกเลยครับ ผมนั่งอยู่เนาะที่แรกนะนั่งคุยกับหลวงพ่ออยู่เด้อเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังมื้อนั้นผมนั่งคุยกับหลวงพ่อพ่ออยู่เนาะครับกบหน้าก็ถ่ายคลิปหลวงพ่อหลวงพ่อไปเนาะครับแค่นี้ผมหน้าเลยบอกว่าเมฆเมฆเมฆมามาเบิ่งมาเบิ่งหยังมาเบิ่งหยังนี่ ผมก็เดินมาเดินมาเบิ่งเนาะครับ สิ่งที่ผมเห็นคือหลวงปู่สวงนะครับ สวมหน้าหลวงพ่อน่ะเป็นภาพหลวงปู่สวงครับ ผมก็ตกใจเนาะครับ ผมตกใจ ผมก็บ่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เนาะครับ ที่แรกก็บ่ค่อยเชื่อผมเลยเลยหันหน้าออกเลยหันหน้าออกไปมองหลวงพ่อใหม่ครับหลวงพ่อก็นั่งเว้าธรรมดาอยู่ แต่แต่แค่นี้มาเบิ่งในโทรศัพท์ให้นี่เป็นหลวงปู่สวงครับ ยึกยักยึกยักอยู่จั่งซี้ครับ หันหน้ายิ้มจั่งซี้ครับ ผมเบิ่งสองอยู่สามเที่ยแล้วบ่แม่นบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเห็นเห็นแบบแป๊บเดียวนะครับ อยู่เป็นสิบกว่านาทีพอพอผมเห็นจะๆแล้วผมเชื่อแล้วนี่ ผมก็เลยบอกแฟนผมนี่ มาเบิ่งอีกครับ แต่ตูนกับกบนี่คือเห็นกันทุกคนล่ะครับ ผมก็เลยโอ๊ย
เห็นบ่เคยเห็นเนี่ยครั้งแรก
บ่เคยเจอแบบนี้เลยครับ
อืม เนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืมถ้าไผบ่เห็นบ่บ่เห็น
ถ้าถ้าถ้าผู้ใดบ่
ใช่
จังเนาะ
เห็นก็ก็คือคือสิบ่บ่บ่เชื่อครับผม
แม่น
ครับ
บารมีปู่เนาะ
บารมีปู่ครับหลวงปู่สวงนี่ครับ สาธุครับ
แต่แต่ว่าส่วนเรื่องเลขเรื่องหยังนี่ก็เป็นแล้วแล้วแต่ดวงนะครับเนาะ
อ่าอ่าครับอันนี้
ใช่แล้วแต่ดวง
อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งครับเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเลขนี่ผมก็บ่ค่อยเล่นเลเลขเดะครับ
อืม
แต่พอพอหลานสาวที่ว่าฝันเห็นปู่นี่ครับ ผมก็แล้วก็มาทำบุญก็มาเห็นหลวงปู่สวงนี่ครับก็เลยมีความศรัทธาเกิดขึ้นครับ จากตัวผมเอง จากความในใจผมเองครับผม
ครับ
ความรู้สึกครับ
ครับโอเคครับสำหรับความฝันของ บ่าวเมียนะครับเนาะงวดนี้เนาะเพิ่นก็ฝันลักษณะคล้ายๆเหมือนเดิม
ครับ
ของงวดที่แล้ว แต่ว่างวดนี้ก็คล้ายๆแล้วก็ความฝันผู้ใดสิตีเป็นเลขตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้ออันนี้ก็ถือว่าเพิ่นมาแบ่งปันความฝันเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ลองตัดสินใจเบิ่งครับ
แม่น
เพื่อ ฝันนี่อาจมาให้โชคและอีกอีกแบบอีกอย่างหนึ่งหลานน้อยเพิ่นก็มาเขียนเลขตรงกัน
ครับ
หลายๆเลย
แม่นครับแม่นครับ
หลายๆอย่างที่มันตรงกันเพื่อสิมาให้โชคสำหรับงวดนี้ก็ให้ทุกคน
ครับ ครับ
ใส่วิจารณญาณ
เว้าเว้ามาขนหนาวลุกเลยนี่
<laughs> นะเนาะ
ครับ นี่ครับ
สองเทื่อแล้วเออ
เพราะเพราะเพราะว่าผมผมมาเจอหลวงปู่สวงเนี่ยครับ ถ้าผู้ใดผู้ใดบ่เห็นคือผมนี่คือสิบ่เชื่อดอกครับ
อืม
ผมอยากให้มามามาทำบุญแล้วมาสัมผัสเบิ่งครับ
ครับผมโอ้
วัดนี้ครับ
ขนลุกอะไรเลยนะ
ครับ ผมเพราะว่าผมเคยได้ยินแต่ตำนานเพิ่นนะแล้วทีนี้พอมาเจอกับตัวของตัวของเองนะครับ
อืม
ผมแบบโอ้
เขาไม่ใช่คนศรีสะเกษไงเ
ครับ
อืม
ขาก็ไม่ค่อยศรัทธาไม่แบบ
คือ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 บ่บ่รู้นะบ่แม่นคนที่นี่นะแล้วพอพอมาเจอหลวงปู่สวงแท้ๆเนี่ยเกิดความศรัทธาเลยคือของแท้เลยนะหลวงปู่ครับ
ใช่ พอเขามา
พี่เมฆคนจังหวัดใด
คนจังหวัดเลยครับ
อืม
บางเที่ยก็สิเว้าเลย ครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับ
จากในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณบ่าวเมฆ
ครับ
ไอ้มีอีกช่องหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งชื่อช่องนั้นหยังนะ
ช่องเขยอีสานใต้ครับ
อ๋อ
ผมก็ฝากช่องเขยอีสานใต้ไว้
เออ
ติดตามให้ได้เด้อครับ
เพื่อได้ไปหาโชคนะครับเนาะ
ครับผม
หาโชคทำบุญทำทานแล้วก็สถานที่ใหม่ให้ทุกคนได้เบิ่งเพื่อเพิ่นได้ติดตามอย่าลืมนะครับเด้อติดตามช่องบ่าวเมฆครับผมเขยอีสานใต้ครับ
ครับ ครับผม
สำหรับคลิปนี้งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ขอให้ทุกคนเฮงๆมันๆเด้อครับเด้องวดนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับพี่น้องก่อนที่สิจบคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวเลขที่กบหน้า Official จุดไว้ครับผม นี่ครับตัวนี้ครับพี่น้องกบหน้าเป็นคนเสี่ยงโชคเด้อครับ พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง เลขนี้กบหน้าเป็นคนจุดจุดเสี่ยงโชคไว้ครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง มีสองมีแปดมีเจ็ดครับพี่น้อง
เมื่อนั้นเจ้าจุดได้ยัง
สองแปดเจ็ดครับ
เมื่อนั้นผมมาขอได้
มื้อนั้นผมมาขอได้หนึ่งเจ็ดหกครับพี่น้อง อันนี้ อันนี้เลขของกบหน้าครับ ฝากให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดี มีโชคมีลาภสุผู้สุคนเด้อครับ ขอให้มีความสุขทุกๆคนทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ